ประทับใจหลาย ๆ อย่างเลยครับผมโดยเฉพาะอาหารนี่ก็อร่อยมาก จัดแบบ full time เลย ใช่แล้วก็หาดเนี่ยสวยมากที่นี่นะครับมาดีครั้งแรกเลยทิวทัศน์ก็สวยมาก ๆ เลยนะครับผมพี่ท่านไหนที่อยากจะมาอ่าเที่ยวนะครับ ก็คืออยากให้ใช้บริการ MaldivesFanClub นะครับผมที่นี่เลยครับบริการแบบเต็มใจแล้วก็บริการแบบ full เลย ประทับใจ in first impression เลย ให้ number one เลย ผมผมนพคุณไหแก้วนะครับผมอ่าชื่อเล่นชื่อน้องโจ๊กเกอร์นะครับผมอ่าก็สำหรับผมความประทับใจมาที่นี่ครั้งแรกนะครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อ่าพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็พามาที่นี่รู้สึกว่าอืมครั้งแรกประทับใจหลายๆ อย่างเลยครับผมโดยเฉพาะอาหารนี่ก็อร่อยมากจัดแบบ full time เลย ใช่แล้วก็หาดเนี่ยสวยมากที่นี่นะครับมาดีครั้งแรกเลยทิวทัศน์ก็สวยมากๆเลยนะครับผมอ่าก็ <laughs> อยากจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่ท่านไหนที่อยากจะมาอ่าเที่ยวนะครับ ก็คืออยากให้ใช้บริการ MaldivesFanClub นะครับผมที่นี่เลยครับบริการแบบเต็มใจแล้วก็บริการแบบ full เลย ประทับใจ in first impression เลย ให้ นัมเบอร์วัน เลย